สวัสดีครับมาพบกับรายการ Topic เด่นและ Comment เด่นเด่นนี้ EP 70 นะครับกระผม รายการ Topic เด่นและ Comment เด่นเด่นนี้ครับเป็นรายการที่เอา Topic เด่นๆในช่วงเวลานั้นและ Comment เด่นๆในช่วงเวลานี้ครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง reaction กับ Topic และ Comment นั้นๆครับผมมั่นใจครับคนไทยจะตั้งกระทู้อะไรจะตอบ Comment อะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกครับรายการนี้หรือว่า topic นี้หรือคลิปนี้จะทำให้เห็นอันนั้นเป็นอันแน่นอนครับ ใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้ครับเจอทุกวันพุธนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเราเลยครับอย่าลืมครับฝาก comment ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะนำติชม comment มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้ comment จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สรุปผู้เล่น 001 เขาเป็นใครครับ หมายถึง Squid Game ใช่ไหมฮะ หรือว่าเรื่องอื่นหรือยังไง เจมส์บอนด์งี้ป่ะ ก็คงน่าจะเป็น Squid Game นะ เอาละครับ จั่วหัวมาอย่างนี้บอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนครับเดี๋ยวไปดู top comment และชาวเน็ตคิดเห็นประเด็นนี้อย่างไรครับไป ผัว4 5 6ฮะ รู้ได้ไงเป็นหลัว เดี๋ยวเองก็ได้ ขึ้นอยู่ว่าใครหลับก่อนอะไรอย่างนี้เปล่า โห top comment นี่สุดยอดไปเลย เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าชาวเน็ตพูดถึงประเด็นอย่างไรกันบ้างครับ มีคนบอกว่านะครับชอบมาก001ยอมตั้งแต่หน้าประตู รู้อายุเลยนะ บอกตรง comment นี่รู้อายุกันเลยนะครับ มีคนบอกว่าที่จริงครับ001อาจจะมีปมเรื่องเพื่อนเรื่องความไว้ใจมาก่อนก็ได้ เฮ้ยอันนี้มาจริงจังว่ะ มีคนบอกว่าผัวหรือเมียเอาดีๆหลับก่อนหลับหลังอะไรอย่างเงี้ย มีคนบอกว่าถ้าได้ทำต่อเนื่องเดี๋ยวคงมีภาคย้อน001ได้เหรอแล้วก็มีบางคนก็บอกว่านะครับตอนแรกเฉยๆตอนนี้ฉันคอยตามแล้ว มีคนบอกกลายเป็นซีรีส์วายซะแล้ว ใช่ฮะ มีคนบอก spoil นะครับผู้เล่น001ภาคแรกคือพ่อของพระเอกนะครับและฟอนต์แมน001ภาค2และภาค3พระเอกจะได้รู้ความจริงข้อนี้จะต้องเลือกว่าจะสานต่อเจตนารมณ์ของพ่อหรือพังเกมกับ นี่นะครับทิ้งซะนะครับอาจจะกินเวลายาวไปถึงภาค 4 ส่วนถ้ามีภาค 5 ก็คือพระเอกตัดสินใจสานต่อเจตนารมณ์ของพ่อตัวเองและน้องชายและลูกสาวที่อยู่อเมริกานะครับของพระเอกนะครับจะออกหาพระเอกจนต้องมาพัวพันกับเกมนรกนี่อีกรอบเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปโปรดติดตามชมตอนต่อไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จริงจังเฉย ไอ้นี่มึง spoil ปะเนี่ย มีคนแท็กชื่อเพื่อนแล้วก็บางคนบอกว่ารู้ตั้งแต่007เป็นเจมส์บอนด์ อ๋อรู้แต่007เป็นเจมส์บอนด์ คิดเหมือนกันเล่นไปแล้วอะไม่ทางนี้ทางไหนก็ทางหนึ่งแล้วกัน คิดเห็นประเด็นใด comment ครับอยากรู้เหมือนกันครับป่า ช่วยตั้งชื่อลูกชายให้หน่อยค่ะพี่ชื่อกัปตันน้องจะตั้งชื่อว่าอะไรดีคะโอ้โห มั่นใจแล้วใช่ไหมว่าถามทางนี้ คือได้คำตอบจริงๆสักทีหรือเปล่า เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า top comment หรือชาวเน็ตจะคิดเห็นประเด็นอย่างไรนะครับบอกตรงเลยว่าเปิดหัวมาอย่างนี้แม่งก็บันเทิงละ ไป top comment บอกกับแก้แล้วก็น่าคิดดีไหมนะ สองหน้า ได้เหรอ ไม่กับแก้นี่ได้ใช่ไหม อะไรคือกับแก้วะกูก็อยากรู้เหมือนกันมีบาง comment พูดถึงกัปตันกันดั้มมีบาง comment บอกคอปเตอร์แล้วก็รูปหัวใจ ชื่อท่าใช่ไหมฮะเนี่ยผมทันนะ มีคนบอกกลับบ้าน มีบอกกัปตันคู่กับแอร์โฮสเตสครับเพราะเหมาะกันสุดๆก็ไม่แน่หรอก บอกกับข้าวกับดึกน้องชื่ออเมริกา ฮะกับอ๋อกัปตันอเมริกาอย่างเงี้ยเหรอ มีคนบอกกับแก้มีคนบอกกุกกักนะครับ คืออะไรวะกุกกักเนี่ย สงสารชื่อกัปตันเลย มีคนแท็กชื่อแล้วมีคนบอกกลับใจ มีคนบอกกับแก้มีบางคนบอกก๋วยเตี๋ยวมันเข้ากันยังไงวะกูอยากรู้เนี่ย มันตรงไหนมันเข้ากัน มีคนบอกซึ้งน้ำใจนะครับบางคนบอกลูกเรือ มีคนบอกกับแก้มอร่อยดีครับมีคนบอกกับข้าวครับธรรมดา มีคนหลุดมาเป็นสายทานก็มีว่ะ มีคนบอกแจ็คสเปโร่ฮะ บอกน้องชื่อแอร์กราวค่ะเพราะน่ารักดี บอกตาฮักแท้ล่ะ มีคนบอกว่าโอ้ยมีคนบอกกับกลวงมีบอกโอ้โหอะไรวะเนี่ยกันเยอะแยะ ต้นหน แล้วแต่ละกัน มีบอกน้องกับข้าว มีบอกกลับมาก่อน เอาละแต่ใครคิดเห็นยังไง comment หน่อยก็อยากรู้ว่าตั้งชื่ออะไรดีแค่นั้นเองขนาดแฟนขับรถมาส่งที่ทำงานยังหนาวขนาดนี้แล้วคนโสดที่นั่งรถไปทำงานเองจะหนาวขนาดไหนกันเนี่ย ขิงแหละดูออก เนี่ยจะอวดแหละแง เปิดประเด็นมาอย่างนี้นะบอกตรงสุดยอดไปเลย เอาละครับ topic เขาเล่นประเด็นนี้เรามาดูกันว่า top comment จะเล่นประเด็นไหนและชาวเน็ตจะว่าอะไรครับไป ไม่รู้เลยค่ะแฟนให้อยู่บ้านเฉยๆไม่ให้ทำงานแล้วก็หน้ายิ้มแบบสยะยิ้มอ่ะ ไงขิงในขิงปะล่ะ <laughs> มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่บอกเลยต้มยำหรือว่าทำแกงได้เลยนะฮะ <laughs> บาง comment ก็บอกนะครับขิงในขิงนะครับก็เหมือนกันครับ มีคนแท็กชื่อแล้วก็หัวเราะนะครับ มีบอกขิงมาทั้งสวนเลยเอาซิเอาซิแล้วก็หัวเราะ มีเขาบอก555เก่งเรื่องขิงนะเราอ่ะมีเขาบอกยางเดือดนะฮะ มีเขาบอกชนะเลิศชนะไปเลย มีบอกพอดีทำงานที่บ้านใช้เงินออนไลน์เลยไม่รู้ว่าข้างนอกร้อนหรือหนาวนะฮะ เอาว่ะขิงหนักกว่าว่ะ มีคนบอกขิงกันสุดฤทธิ์นะฮะ มีคนมา comment ให้เขาว่านะครับเป็นแม่บ้านนี่ต้องระวังโดนทิ้งมาเคว้งเลยนะไม่ตลกหรอกนะครับขิงขำๆอัดได้แล้วครับหน้าร้องไห้ ผมก็น่าคิดนะครับ ไงก็เขามองเห็นถึงความเป็นจริงไง มีคนบอกว่า หัวเราะก่อน555แก้ผ้าไปทำงานเหรอคะถึงจะหนาวขนาดนั้นแล้วก็น่าร้องไห้ ก็ใช่นะ ก็เป็นไปได้นะฮะ มีคนส่งเป็นรูปเขาเรียกว่าเหมือนทำเป็นรูปเหมือนกับ รับรางวัลเป็นขิงเหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดง <laughs> ต้องขนาดนั้นใช่ไหมฮะ มีคนบอกขิงสุดในประเทศ5555มีคนหัวเราะกันยับเลยครับ มีคนส่วนแฟนก็ไม่ทำเช่นกันค่ะ อ่ะแล้วกินอะไรกันนะฮะ บอกแม่ผมก็ไม่โสดนะแต่ก็เห็นบ่นว่าหนาวอยู่ทุกวัน ครับ มีคนบอกขิงแรงขาก็แรงนะเนี่ยมีคนแท็กชื่อแล้วก็บอก5บ้าบอนะครับแล้วมีคนบอกว่าส่วนเราคือคนที่มีแฟนแล้วนั่งรถไปทำงานเองน่าสงสารที่สุด5555จบว่ะ มีคนบอกว่าขิงตลาดเจอขิงห้างว่ะ เอาซะเห็นภาพเลยเวน มีบอกชนะเลิศไปมีบอกน่าสงสารรถไม่มีฮีเตอร์นะครับ ก็เป็นไปได้ก็หนาวอยู่นะ มีบอกโอเคเหนือฟ้ายังมีฟ้านะฮะมีบอกชนะไปเลยครับมีบอกขิงมาทั้งสวนเลยนะครับผม มีบอกอุ่นๆอยู่บ้านไปเลยจ้า มีบอกเอาสิขิงเหรอ ไงสุดยอดชาวเน็ตเขา เอาไปเลยชนะเลิศนะครับมีคนบอกว่าไม่หนาวเลยค่ะนั่ง MRT BTS เพื่อนไม่เคยต่ำกว่า100อบอุ่นมากเลยเธอ เอาสั้นๆนะอบอุ่นหรือว่าเบียดเสียด ไงเรามองในแง่ดีคืออบอุ่นใช่ไหมล่ะ ก็เป็นไปได้นะ ลองมีร้อนมีแดงไหมล่ะอาจจะมีเห็นอีกความต่างอีกมุมมองหนึ่ง ไม่อ่านคอมเมนต์สนุกกว่าอ่ะขออีกหลายๆคอมเมนต์สักหน่อยบอกแร่งนะครับว่าขิงในขิงอีกทีมาเป็นมหาขิงอะไรวะเนี่ย มีคนบอกเกษตรกรไร่ขิงคุยกันอีกแล้ว เรียกอย่างแซบแฟนให้อยู่บ้านเฉยๆแล้วก็หัวเราะฮ่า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  เอาละฮะคิดเห็นประเด็นใดคอมเมนต์ได้ก็อยากรู้ว่าแม่งมันกันเหลือเกิน ป้าข้างบ้านพูดว่าลูกป้าจะแต่งงานแล้วนะเมื่อไหร่หนูจะแต่งสักทีล่ะเราควรตอบว่าไง <laughs> อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำอ่ะ เอาตรงป่ะ โจหัวมาอย่างเงี้ยบอกตรงว่าสนุกกว่าอ่ะนะครับเดี๋ยวไปดู top comment และชาวเน็ตพูดเห็นประเด็นนี้อย่างไรครับป่า หนูยังอยากแควดอยู่ค่ะแล้วก็หน้าร้องไห้แบบยิ้มนะฮะ ก็คืออยากใช้ชีวิตอยู่นั่นแหละ ไงแซ่บปะล่ะป้า ส่วนใหญ่มีแต่คนแท็กชื่อกันนะครับแล้วก็ให้มาดูแล้วก็หัวเราะใส่นะครับบางคนบอกว่าถ้าแต่งจะมีผัวแค่คนเดียวครับป้า ตามนั้นเลยตาม subtext ตามความหมายเลยฮะป้า เมื่อบอกหลานป้าได้หลัวตอนไหนบอกหนูละกัน หลานเลยเหรอ มีบอกเรื่องของหนูครับป้าไม่ยุ่งเนาะ มีบอกล่าสุดไม่รีบค่ะ บอกไม่รีบครับป้าอายุหนูจะเลข4เอง ตามนั้นแหละ มีคนบอกกูเคยโดนถามแบบนี้นะน่าเบื่อ บอกจะแต่งกับผัวหนู โหแม่งรุนแรงกันนะวะ บอกไม่อยากมีหลัวมีลูกค่ะกลัวกลายเป็นมนุษย์ป้า เอ้าตีวัวกระทกคาดนี่ มีบอกว่าหนูยังไม่อยากยุ่งเรื่องของลูกป้าเลยค่ะ ก็ดีนะ มีบอกยังมีโอกาสเลือกก็ขอเลือกก่อนสิป้าใครยังไม่มีโอกาสเลือกแต่งไปก่อนเลยทางนี้ไม่รีบค่ะ ก็คือไม่รีบแบบกูเลือกก่อน นี่มีคนแบบหันควับเลย ก็หนูยังแลสไม่เต็มสูบเลยค่ะ มีก็บอกอีกหนูรอแต่งงานพร้อมลูกป้าคราวหน้านะคะ บอกดีแล้วค่ะ ป้าจะได้มีหลานเผื่อมีเวลาที่ว่างๆ จะเลิกเผือกเรื่องคนอื่นได้น้อยลงค่ะ หูเจ็บจังเลยอ่ะ <laughs> ดิ้นแบบพรวดๆแล้วมั้งเนี่ยคุณป้า เป็นอย่างไรบ้างครับกับ EP นี้ครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝาก comment ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชม comment มาได้ ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้ comment จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ไป